AirPods ที่ใช้อยู่นะครับผมดันหายดันพังเหลือแค่ข้างเดียวแบบนี้นะครับเออจะต้องทำยังไงนะครับผมสามารถซื้อแยกทีละข้างได้ไหมหรือว่าต้องซื้อใหม่ทั้งหมดเลย <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมเรามาคุยเรื่องนี้กันนะครับ ถือว่าตรงนี้ก็เป็นประเด็นเหมือนกันนะฮะในไลฟ์สดก็มีคนถามมาเข้ามานะในฝั่งของ TikTok นะว่าพี่เออ AirPods ผมพังแค่ข้างเดียวหรือว่า AirPods ผมมันดันตกหายไปเหลือแค่ข้างเดียวเนี่ยเออแบบนี้เนี่ยผมไม่ต้องเก็บเงินซื้อใหม่ทั้งหมดเลยไหมสามารถที่จะซื้อแยกได้หรือเปล่านะเออเป็นประเด็นที่หลายคนสงสัยนะอย่างแรกก็คือ AirPods ตรงนี้นะครับผมสามารถที่จะซื้อแยกแค่ข้างเดียวก็ได้หรือแค่เคสหายก็ซื้อแยกได้เหมือนกัน ถือว่าเป็นความหวังของใครหลายๆคนแล้วกันนะครับว่าสามารถจะซื้อแยกได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆนะครับผมสามารถที่จะเอาตัวเองเดินไปที่ iCare ที่ใกล้บ้านเพื่อนๆได้เลยนะครับผมเข้าไปสอบถามได้ว่าผมนะครับทำ AirPods หายเอาเอาตัวเก่าไปด้วยนะเอาที่ยังมีอยู่นะทั้งหูฟังอะไรเงี้ยติดไปด้วยนะครับผมตรงนั้นเนี่ยเอาไปให้เขานะครับและบางคนบอกอุ๊ยแบบนี้เนี่ยซื้อแยกมันราคาเท่าไหร่ล่ะเออมันแพงกว่าหรือว่าถูกกว่าซื้อใหม่ทั้งหมดหรือเปล่าเอออันนี้ตี๋ ice ก็ได้สรุปราคามาแล้วเหมือนกันเผื่อบางคนหายจริงๆนะครับผมอันนี้แบ่งตามรุ่นได้เลยว่าทั้งเคสชาร์จทั้งหูฟังแต่ละข้างของแต่ละรุ่นราคาเท่าไหร่ถ้าจะไปซื้อแยกจะได้เตรียมเงินไว้ถูกด้วยนะครับผมซึ่งตรงนี้นะถึงแม้โอ้บางคนเอ่อสมัคร Apple Care Plus ไว้เรียบร้อยนะครับผมตรงนี้ Apple Care Plus ไม่ได้คุ้มครองในเรื่องของการหายนะครับยังไงก็ต้องจ่ายราคาเท่ากันกับตรงนี้ด้วยนะจ๊ะเอออ่ะมาเริ่มในฝั่งของ AirPods นะครับผมรุ่นเจนธรรมดาอาจจะเป็นเจนหนึ่งนะครับเจนสองเจนสามอันเนี้ยถ้าเป็นตัวหูฟังนะครับหูฟังแบบนี้นะเออหนึ่งข้างนะครับอ่ะไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ตามตัวนี้เนี่ยจะตกข้างละ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าหายแค่ข้างเดียวนะซื้อแยก สองพันห้าร้อยเก้าสิบ เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามทั้งตระกูลเจนหนึ่ง สอง สาม สองพันห้าร้อยเก้าสิบ เหมือนกันนะครับอ่ะถัดมาถ้าบางคนใช้เป็นรุ่นโปรล่ะเออรุ่นโปรนะครับตอนนี้มีโปรสองรุ่นละคือโปรรุ่นที่หนึ่งกับโปรที่สองนะครับตรงนี้เหมือนกันถ้าหายข้างใดข้างหนึ่งนะครับผมตกข้างละ สามพันสามร้อย บาทโอ้ย นะแต่ก็ยังดีกว่าซื้อใหม่นะซื้อใหม่มันประมาณ แปดพันเก้าร้อย เอออันนี้ก็ถือว่าเอ่อเผื่อใครแล้วกันที่แบบว่าหายแค่ข้างเดียวไม่อยากซื้อใหม่ไม่ต้องเก็บเงินเยอะนะครับผมก็นะ สามพันสามร้อย บาทต่อข้างนะครับแล้วถ้าเป็นในตัวของเคสล่ะเออเคสตัวนี้เนี่ยจะแพงมากมายขนาดไหนนะครับผมเออซึ่งแต่ละเคสมันก็จะมีย่อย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 กันไปนิดนึงลองดูของตัวเองดีๆนะว่าตัวเองเป็นเคสแบบไหนนะครับผมอ่ะอย่างแรกก็คือเคสชาร์จแบบชาร์จแบบมีสายนะสำหรับตัวของ AirPods สอง กับ AirPods รุ่นที่หนึ่งนะครับถ้าเป็นเคสตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ สองพั พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมขยับขึ้นมาเป็นเคส MagSafe นะครับผมเป็นเคสของ AirPods รุ่นที่สาม ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ราคา สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับเคส MagSafe ของ AirPods สาม นะครับใครใช้อยู่เนาะแล้วถ้าเป็นเคส MagSafe ของ AirPods Pro รุ่นที่หนึ่ง ตัวนี้เนี่ยราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทเลย <laughs> นะขึ้นมาหลัก สามพัน เลย แล้วถ้าเป็นเคสแบบชาร์จไร้สายนะครับผมอันเนี้ยชาร์จ wireless นะของตัวของ AirPods รุ่นที่สอง หรือว่ารุ่นที่หนึ่ง ก็ตามเนาะเป็นแบบเคสไร้สายปกติที่ไม่ได้เป็น MagSafe นะตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม และถ้าเป็นเคสแบบชาร์จไร้สายของ AirPods Pro รุ่นที่หนึ่งล่ะนะครับตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมเคสชาร์จแบบ Lightning เฮ้ยชาร์จปกติของ AirPods สาม ตัวนี้จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมอ่ะ MagSafe กับ Lightning ก็ด้วยเทคโนโลยีมันเพิ่มขึ้นมาเนาะราคาก็ต่างกันพอสมควรเหมือนกัน และสุดท้ายนะครับเป็นเคสชาร์จ MagSafe ของ AirPods Pro รุ่นที่สอง AirPods Pro ไม่มีเคสแบบชาร์จธรรมดาเนาะเป็นแบบ MagSafe ไปเลยนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทเหมือนกันอ่ะค่า MagSafe ก็แพงขึ้นมาหน่อยนะครับผมก็ลองพิจารณากันดูนะครับสามารถไปได้ที่ iCare ใกล้บ้านเพื่อนๆได้เลยไม่แน่ใจว่าอาจจะมีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมกว่านี้อีกไหมแต่คิดว่าน่าจะราคาประมาณนี้แหละนะครับผมก็ลองไปดูได้เผื่อเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งให้กับบางคนที่ไม่อยากจะซื้อใหม่ทั้งหมดนั่นเองนะครับถือว่ามาสรุปราคาให้เพื่อนๆใช้ AirPods รุ่นไหนกันอยู่นะครับคอมเมนต์หน่อยละกันหรือว่าใครมีประสบการณ์ไปซื้ออีกข้างหนึ่งมาแล้วก็กลับมาเล่าให้ฟังกันได้เพื่อนๆคนอื่นจะได้เข้ามาอ่านด้วยเออเพื่อนๆเจอแบบนั้นแบบนี้นะครับผมเออตรงนี้ง่ายกว่าตรงนี้นะอะไรเงี้ยจะได้เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนั่นเองนะครับผมโอเคประมาณนี้นะฝากเพื่อนๆช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับหลายๆคนที่กำลังสงสัยปัญหาตรงนี้เหมือนกันกับเพื่อนๆเนี่ยจะได้เอาคลิปนี้ของ ตี๋ ice นะครับผมไปคลายข้อสงสัยของเขาตรงนั้นด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะกด subscribe ให้กับ Channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้มาเจอคลิปดีๆแบบนี้เรื่อยๆนั่นเองนะครับผมและคลิปนี้นะให้ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์นะไปให้ถึงสักหกร้อยไลค์แล้วกันเออเบาๆนะครับฝากเพื่อนๆดูแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเออ